วิญญาณตามมาส่ง เรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณสมชาย ซึ่งเขาเชื่อว่าได้รับการสื่อสารจากวิญญาณพ่อของเพื่อนสนิท ที่มาเตือนให้เขาและภรรยาได้รอดพ้นจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ สมชายและนภา สองสามีภรรยา ก้าวเท้าขึ้นมาบนศาลาวัดที่บรรยากาศเงียบสงบ แต่กลับแฝงไปด้วยความหม่นหมอง เนื่องจากวันนี้พวกเขาต้องมาร่วมงานศพบิดาของอาทิตย์ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของสมชาย แม้ทั้งคู่จะคุ้นเคยกับพิธีกรรมในวัด แต่ในครั้งนี้ความรู้สึกกลับแตกต่างออกไปจากทุกครั้ง หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสวดอภิธรรม สมชายและนภายืนรอเพื่อนสนิท ที่กำลังคุยกับญาติพี่น้องอยู่หน้าวัด ช่วงเวลานั้น แสงไฟจากศาลาที่จัดงานศพที่อยู่ไม่ไกล ดูสลัวลงจนน่ากลัวแม้จะเป็นแค่สายลมที่พัดผ่านมา แต่ก็ทำให้นภาขนลุก เธอรีบหันไปหาสมชายและกระซิบเบาๆ เรากลับกันเถอะค่ะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี สมชายพยักหน้าและตัดสินใจพานภาเดินกลับมาขึ้นรถที่จอดอยู่เพื่อขับรถกลับบ้าน แม้จะเป็นเวลาเพียงไม่ถึงสามทุ่ม แต่ท้องฟ้ากลับมืดสนิท แสงไฟจากถนนถูกปกคลุมด้วยหมอกบางๆ ที่คล้ายจะปกปิดบางสิ่งบางอย่างในความมืดนั้นระหว่างทางกลับบ้าน สมชายรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ ทุกครั้งที่เขามองผ่านกระจกมองหลัง เขากลับรู้สึกเหมือนเห็นเงาสีดำผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่มันหายไป เมื่อเขาจ้องมองอีกครั้ง เขาพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเพียงความเหนื่อยล้านภาเริ่มสังเกตเห็นสีหน้าของสมชายเปลี่ยนไป คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เธอถามด้วยความเป็นห่วง เปล่าครับ ไม่มีอะไรสมชายตอบ แต่ในใจเขากลับเริ่มกังวลว่าอาจมีบางสิ่งตามเขามาจริงๆ เมื่อกลับถึงบ้าน พวกเขาเปิดประตูบ้านและเข้ามาภายในทันที ทั้งคู่รู้สึกโล่งใจเมื่อได้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่มันก็เป็นเพียงความรู้สึกชั่วขณะ เพราะทันทีที่สมชายปิดประตูบ้าน เสียงก๊อบแกรบของวัตถุบางอย่างลอยขึ้นมาจากมุมห้องที่มืดสลัวนภาหันไปมองและพบว่าไม่มีอะไร แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากด้านหลังของพวกเขา สมชายมองหาที่มาของเสียงนั้น และเดินออกไปสำรวจที่รถยนต์ แต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากความว่างเปล่า ในคืนวันต่อมา สมชายและนภา เดินทางไปร่วมงานศพพ่อของอาทิตย์เป็นคืนที่สอง เนื่องจากสมชายและอาทิตย์ เป็นเพื่อนที่มีความสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากบ้านอยู่ใกล้กัน และเรียนที่เดียวกันตั้งแต่เด็กจนเข้ามหาวิทยาลัย สมชายและนภาเดินไปยังศาลาที่จัดงานศพ บรรยากาศรอบๆวัดชวนให้รู้สึกอึดอัด เสียงสวดมนต์และเสียงระฆังดังแผ่วเบาในอากาศเย็นๆ ทำให้ทั้งสองคนรู้สึกหนาวเย็นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก พวกเขามองไปรอบๆ เห็นผู้คนในงานแต่งตัวด้วยชุดดำ สายตาทุกคู่ดูเศร้าสร้อย บรรยากาศยิ่งทำให้สมชายรู้สึกหนาวขึ้นมาอีก บรรยากาศวังเวงจริงๆเลยนะคะ นภากระซิบข้างหูสมชาย เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาในวัด ใช่ น่ากลัวเหมือนกัน สมชายตอบเสียงเบา ทั้งสองคนเดินตรงไปยังบริเวณที่ตั้งโลงศพ ซึ่งมีภาพบิดาของอาทิตย์ตั้งอยู่ที่ด้านหน้า ทุกคนก้มกราบทำความเคารพและเดินเข้าไปนั่งในที่เก้าอี้ งานสวดอภิธรรมดำเนินไปอย่างเรียบง่าย แต่ทว่าความรู้สึกหนาวเย็นไม่เคยจางหายไปจากใจของนภา สายตาของเธอมองไปรอบๆศาลา และเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ใจเธอสั่น เธอคิดว่าเธอเห็นเงามืดบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ที่มุมหนึ่งของศาลา เธอรีบก้มหน้าลงและตั้งจิตภาวนา แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หลังสวดอภิธรรมเสร็จสิ้น สมชายและนภาก็กล่าวคำอำลาเพื่อนและครอบครัวของเขา แล้วเดินกลับไปที่รถ ขณะที่พวกเขาขับรถออกจากวัด ถนนมืดมิดและเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟหน้ารถที่ฉายลงบนถนนสายยาว สมชายรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ เขามองกระจกหลังแต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ นภาที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็รู้สึกไม่สบายใจเช่นกัน เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามพวกเขามาตั้งแต่ออกจากวัด แต่เธอไม่กล้าพูดอะไรกับสมชาย เพราะกลัวว่าจะทำให้เขาวิตกกังวลไปด้วย แต่เธอไม่สามารถหยุดมองกระจกข้างรถได้ ทุกครั้งที่เธอมอง เธอเห็นเงามืดคล้ายรูปร่างคนอยู่ไกลๆ เธอขนลุกไปทั้งตัว และตัดสินใจที่จะไม่มองไปที่กระจกข้าง เพื่อจะได้ไม่ต้องเห็นสิ่งนั้นอีก เมื่อถึงบ้าน สมชายและนภารีบเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็ว บ้านของพวกเขาตั้งอยู่ในซอยเงียบสงัด ไม่มีเสียงอะไรนอกจากลมพัดเบาๆ และเสียงใบไม้ที่สั่นไหว สมชายล็อกประตูบ้านแล้วหันไปหานภา วันนี้มันรู้สึกแปลกๆนะ นภาพยักหน้าช้าๆ ค่ะ เหมือนมีอะไรตามเราอยู่เลย สมชายพยักหน้าและรู้สึกถึงความเย็นที่เพิ่มขึ้น งั้นเราไปพักกันดีกว่า นอนแต่วันจะได้หายเหนื่อย คืนนั้น ทั้งสองคนเข้านอน แต่ความรู้สึกเยือกเย็นยังคงไม่หายไป นภาหลับไม่ลง เธอได้ยินเสียงแปลกๆที่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน เสียงเหมือนมีคนมาเคาะพื้นปูนเบาๆ ดังมาจากที่ไกลๆ นภาเริ่มขนลุกและห่มผ้าให้แน่นขึ้น เธอเอื้อมมือไปจับมือสมชายเพื่อหาความอบอุ่น แต่ทว่าสมชายนอนหลับไปอย่างไม่รู้สึกตัวด้วยความอ่อนเพลีย นภาลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่าง พบว่า มีร่างของชายชรากำลังเดินอยู่ที่หน้ารั้วของบ้าน ด้วยความกลัว นภารีบปิดหน้าต่างและขึ้นเตียงนอนทันที เช้าวันรุ่งขึ้นรปภ.ของหมู่บ้านมาดักรอสมชายอยู่ที่หน้าประตูรั้ว สวัสดีครับคุณสมชาย สวัสดีครับพี่สมพงษ์มีอะไรหรือเปล่ามาแต่เช้าเลย เมื่อคืนผมมาตรวจดูหมู่บ้าน เห็นเหมือนมีคนแก่มาเดินอยู่หน้าบ้านคุณสมชาย พอมาใกล้ๆก็หายไป เป็นญาติคุณสมชายหรือเปล่าครับ เมื่อได้ยินดังนั้น สมชายหน้าชาตัวชา เหงื่อผุดออกที่ใบหน้าอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่ครับพี่สมพงษ์ผมอยู่กับภรรยาแค่สองคน ถ้าอย่างนั้นคงเป็นญาติบ้านอื่น ไม่เป็นไรครับ ผมแวะมาถามดูเฉยๆครับ สมชายคิดว่าชายชราที่รปภ.สมพงษ์เห็น น่าจะเป็นวิญญาณพ่อของอาทิตย์เป็นแน่ แต่ทำไมวิญญาณพ่อของอาทิตย์ ถึงวนเวียนมาที่บ้านของเขาถึงสองวัน สมชายครุ่นคิด แต่ไม่สามารถหาคำตอบให้กับตนเองได้ มีอะไรหรือเปล่าคะสมชาย เห็นยืนคุยกับพี่สมพงษ์ตั้งนาน อ๋อ ไม่มีอะไร พี่เขาแวะมาคุยด้วยเฉยๆ สมชายไม่กล้าบอกเรื่องที่รับฟังมาจากรปภ.สมพงษ์ให้นภาได้รับรู้ เพราะเกรงว่า นภาจะเกิดความกลัว พลางหันไปชวนนภาคุยเรื่องงานศพพ่อของอาทิตย์แทน คืนนี้เป็นงานคืนสุดท้ายของบ้านอาทิตย์ เราไปเร็วหน่อยแล้วกัน จะได้มีเวลาพูดคุย ดีเหมือนกัน นภาตอบรับ เมื่อสมชายและนภามาถึงที่วัด สมชายเดินไปส่งนภานั่งที่เก้าอี้ และเดินเลยไปจุดธูปไหว้พ่อของอาทิตย์ โดยอธิษฐานในใจว่า ที่พ่อไปปรากฏตัวที่บ้านของผมถึงสองวันมีอะไรหรือเปล่าครับ หรือพ่อต้องการอะไร ขอให้พ่อมาเข้าฝันบอกผมได้นะครับ ภายหลังจากเสร็จสิ้นงานสวดอภิธรรม สมชายและนภาก็เดินกลับมาที่รถยนต์เพื่อเตรียมเดินทางกลับบ้าน แต่ไม่ว่าสมชายจะสตาร์ทเครื่องกี่ครั้ง รถยนต์ก็ไม่ติด สร้างความแปลกประหลาดใจให้แก่สมชายและนภา รวมทั้งทุกคนที่ยังอยู่ในบริเวณงานเป็นอย่างมาก อาทิตย์โทรศัพท์ตามช่างให้มาช่วยดู ปรากฏว่าหลังจากช่างตรวจสอบ ก็ไม่พบว่าเครื่องยนต์ผิดปกติ และสามารถสตาร์ทเครื่องติดได้ แต่แล้วเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมากระทบที่เท้าของช่าง ทำให้ช่างต้องก้มลงที่พื้นเพื่อตรวจดูว่าอะไรมากระทบที่เท้าของตน แต่เมื่อช่างก้มลงมองที่ใต้ท้องรถยนต์ ก็มีสีหน้าตกใจกับสิ่งที่เห็น พี่อาทิตย์เครื่องยนต์รถไม่ได้เป็นอะไร แต่ที่ล้อและพื้นมีน้ำมันรั่ว น่าจะเป็นเบรก หลังจากนั้น ช่างก็ทำการตรวจสอบเบรกอีกครั้ง ปรากฏว่า เมื่อช่างกดฝ่าเท้าลงที่แป้นเบรกอย่างเต็มกำลัง น้ำมันเบรกที่ล้อก็ทะลักออกมาเต็มพื้น แป้นเบรกยุบตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นอาการของเบรกแตกอย่างเห็นได้ชัด โห ถือว่าโชคดีที่ยังไม่ได้ขับรถไปไหน เพราะเบรกรั่วขนาดนี้อันตรายมากๆ ช่างร้องบอกออกมา ถ้าอย่างนั้นเอารถไว้ที่นี่ก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยเอาเข้าอู่ วันนี้ผมไปส่งสมชายกับนภาเอง อาทิตย์บอกกับสมชาย ผมขอตัวแป๊บ ขอไปไหว้พ่อก่อน สมชายเอ่ยปากขอตัว และเดินไปจุดธูปไหว้พ่อของอาทิตย์ ผมขอบคุณพ่อมากที่มาเตือนผม และช่วยให้ผมปลอดภัยจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ สมชายเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาและนภาในช่วงสองวันที่ผ่านมา ให้อาทิตย์ฟัง และเชื่อว่าที่วิญญาณพ่อของอาทิตย์มาปรากฏตัวให้เขาเห็นนั้น เป็นเพราะต้องการที่จะเตือนเขาเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง และหลังจากเหตุการณ์วันนั้น สมชายและนภาก็ไม่เคยเห็นวิญญาณพ่อของอาทิตย์มาปรากฏกายให้เห็นอีกเลย สำหรับเรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้ ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แก่เพื่อนๆ และท่านที่ต้องการแบ่งปันประสบการณ์หลอน หรือเรื่องเล่าสยองขวัญให้กับเพื่อนๆได้รับฟัง สามารถส่งมาให้ผมได้ทาง e-Mail และแอปพลิเคชัน ไลน์ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ